สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีช่องตาเบิร์ดครับผม เฮ็ดคือเถอะวะ เออ
ไม่ไทยไหมสมัยตะกี้ไหม
มันเป็นสไตล์เป็นสไตล์สไตล์
ไปสไตล์ของไม่ได้เนาะ
เออ
ไปได้ไปเล่นลั่น
ฮะ
ไปได้ข้างว่าไปเล่นลั่น
อยู่นั่นใส่
ฮะ
อยู่นั่นใส่
ตะวันแดงขอนแก่นไหม
ว่าเขาทายอยู่มอนิเตอร์เขาเจ้าชัดดีว่าเจ้าเล่นคอยบายมอนิเตอร์ไม่เขาเจ้าขาดไปดอกนึงมา ยามาฮ่ายังดี คอยเล่นขาดไปดอกนึงมา
ป่า
มันเป็นเสียงเบียร์เจ้าของในเสียงข้าเบียวก็เสียงกันร้อง
อ๋อ
มันเขาเจ้าเล่นเกียนขึ้นแห้งไหล
อ๋อ
ตัดบัดเดียวเลยนะ
แม่มัน
ตั้งแต่เริ่มเล่นใหม่ๆบอกว่า
ถ้าเบลเขาจะใส่สดได้ป่ะ
ใช่ดีโฟตีสดอยู่แต่ว่ามันเป็นดีโฟ
อ๋อ
หูตามือ
ไม่ใส่บล็อกบ่มัน
มันเสียหอนเด้อล่ะ
บ่ได้ใส่
อ๋อเปิดใส่ข้าเบลดีโก้เลยตัวนั้นเลย
แม่น
อ๋อ เรื่องดีเลย ไม่ได้เปิดบล็อกไง
ใส่แฟนเก่ากับใจนลินสู่ฟังดู
ฮะ ว่าเด็กแกเงียบไปไหนเนี่ย ไม่ได้หรอก
เออเข้าท่า
ถ้าเด็กเงียบไปไหน
พี่น้องเห็นทั่วโลกแล้วเนี่ยเห็นนี่ดีได้พี่น้องเห็นทั่วโลกแล้วเนี่ย
โอ้มันก็มามันก็มา ทันแล้ว
เอ้ย
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเรา วันนี้สอดแจ้งแล้ววันนี้
สอดแจ้งจังปัง
แจ้งจังปัง
กันตำรวจมาเมื่อไร
อาจจะมีตลกก็ได้แล้วมั้ยเนาะ
มีมีครับ
น่าจะผ่านไปลง เพราะเดี๋ยวพักชั่วโมงจะไม่แห้งดัก
สองสามสวยเจ้าผู้เพื่อนคนมีคนโอ้สองนะเดี๋ยว บังเกิดสารน้องบังเกิดจะล้นลงสู่ตาตาบ้านบ่ได้พอแล้วตาเปียวเห็นแล้วใจสว่าง แล้วก็
เอาดูเอาดูดู เห็นชื่อเว้ย
แปดแปดศูนย์เนี่ย แปดแปดศูนย์ ได้ไง
เนี่ยพี่น้อง อาจารย์แม็กกี้ครับอาจารย์แม็กกี้มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เสียงข้าวเดียวยังไม่ขี่ไล่แท้
ข้าวเบลสมัยเก่าเด้ ไอ้ข้าวเบลสมัยเก่าโรแลน
เช็คหนึ่งสองสามสี่ เสียงจากเวทีการแสดงของสุดยอดแชมป์ลำเพลินเงินล้านร่วมพระทานกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก่อนอื่นขอกราบสวัสดีครับพี่น้องชาวอำเภอสุวรรณภูมิ อันเป็นตระกิจกับที่บ้านการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ มายามพี่ยามน้องมือนี้ครับก็บุญประเภทนี้ใหญ่
เริ่มแล้วพี่น้อง
ของพี่น้องชาวบ้านดอกไม้ของเฮาครับได้จัดงานขึ้นแบบยิ่งใหญ่ครับมวลซืนตั้งแต่ช่วงกลางเว้นเป็นต้นมา
เนี่ย
เขาสู้รับคำนี้นะครับเป็นหน้าที่ของทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อย่าถามเวลาเลิก ถามแต่เวลาเรียนว่าสาวน้อยเรียนได้จักโมง เราจะเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ไปเบิ่งฟังคุณพี่น้อง
ฉะนั้นครับบรรดาแม่รักแฟนเพลงพี่น้องที่อยู่ภายในบ้าน พี่น้องที่อยู่ภายนอกนอกครับรีบเร่งเร็วไว
เต้ยครับ
ตอนนี้ทางสังกะสีปิดได้เลยนะครับ และทางผู้จัดนะครับจำหน่ายขายบัตรเขาสวยเข้าสู่ภายในได้เลย เราจะเริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เริ่มเรียกแขกและที่นี่เป็นต้นไปครับพี่น้องครับ ขออนุญาตเคลียร์ภายในใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องภายในนะครับขออนุญาตออกสู่ภายนอกกันก่อน
ว่าคือเหน็บในแท้นั่น
เข้าสู่ เปิดม่านทำการแสดงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
คือเหน็บในแท้ป่ะ ครับครับ
จะเป็นการมวยก่อนเวลาก่อนนะครับเมื่อนี้เล่นเชิญชวนพี่น้องเขาจะลอยสะก่อน
การเรียม ผู้ดูผู้ดูแล
หลังจากนั้นประมาณสักสองทุ่มครึ่ง
ผู้ดูแล
ศิลปินห้องจะสิขึ้นเรียกแขกกับบนเวทีคือกันเต็มรูปแบบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หลังจากนั้นครับทางผู้จัดงานเด้อขออนุญาตแจ้งคิวงานไปก่อน
อาจารย์มาซอยเป่าสไลด์พี่น้อง
หลังจากจบหมอลำจากฉากหนึ่งครับ เรียนเชิญคณะกรรมการที่จะมีการเปิดงานนะครับขึ้นสู่บนเวทีก่อนที่คอนเสิร์ตจะเล่นนะครับเพราะฉะนั้นทางผู้จัดงานประสานกันไว้สักก่อนครับ
นี่จบเรียนแล้วเขาจะ
เข้าสิล่ำก่อนเด้อกันมีหมอลำขึ้นห้าน ลำจากฉากหนึ่งครับ มีการเปิดงานทันที
เล่นโฟกกันแล้วกันเด้ออาจารย์เต้ยท่านมา
ฉะนั้นครับขออนุญาตประสานงาน ท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องภายในขออนุญาตออกสู่ภายนอกกันก่อน หรือครับพี่น้องลุกย่างยากครับนั่งอยู่กับหมอกเดี๋ยวทางผู้จัดครับเคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดสังกะสีครับให้รถสาวน้อยออกไปก่อนนะครับจักบาทหนึ่งสกอนด้วยยาไอ้ยาพีครับ เปิดให้รถพิกอัพท่านนี้ออกไปยังไงสกอน
เอ้ามือกองมาเนี่ย โอ้ย
ผู้ที่ประจำตั๋วนะครับเริ่มจำหน่ายได้เลยนะครับตอนนี้เราจะเริ่มเล่นแล้วนะครับสาวน้อยพอถามเวลาเลิกครับ เราเอาเวลาเล่นเป็นมาตรฐานครับปกติแล้วเขาเสด็จอยู่สามทุ่ม แต่สาวน้อยขออนุญาตต่อยก่อนครับเพื่อเอิญเพื่อนเพื่อนพี่น้องเขาจะอยู่ในบ้าน
นี่ครับพี่น้อง
รีบรีบไปไว้กับสู่ภายในครับได้ยินเสียงเพลงถือว่าเราเล่นแล้วนะครับ
พเยพเยบังกับอาจารย์อิง เวลาถือกีตาร์ไปเลยสองตัวเลยแล้ว
เข้าสู่ภายในได้เลยวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับขอบคุณเจ้าของสถานที่ ขอบคุณ พระภูมิเจ้าที่น้ำมือนี้ครับหลังจากฟ้าฝนตกต่อกันมาหลายมือหลายเว้น มาหอดมือนี้ครับเปิดฟ้าเปิดฝนกับพี่น้องชาวบ้านดอกไม้ของเฮา ได้เปิดทำการแสดงอย่างเต็มรูปแบบยาวๆโดยที่ไม่มีฟ้ามีฝนครับ ขอบคุณทางผู้จัดด้วยนะครับวันนี้ที่ให้โอกาสกับพวกเราชาวสาวน้อยเพชรแพงมาส่งมอบความสุข อาช้างเอาไมค์มาเราคราวนี้ครับเราจะเริ่มปล่อยก่อนเวลาตอนนี้เลยนะครับหลังจากนั้นแล้ว ก็จะเริ่มปล่อยงูแล้วนะครับเพราะพี่น้องเข้าเข้าสู่ภายในได้เลยครับกับข้อมูลข้อสื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาอาจารย์แม็กกี้เฮ้าเฮงหากินเฮ้า เล่นซ่าๆเร็วๆไปสลับคลาเข้ากันไปครับ
กองมันมา
เอาเคลียร์พื้นที่ได้เลยนะครับตอนนี้เราจะเริ่มจำหน่ายขายบัตรขายตั๋วกันแล้วนะครับท่านที่เดินออกไปไม่ได้นั่งอยู่กับหมองนะครับนั่งอยู่กับที่ <laughs> เอาอาจารย์เมื่อกี้เฮ้า เพื่อยังเจ้าเห็นมาลดเพียงข่อยร้องได้เด้กันข่อยร้องบ่ได้ข่อยก็ร้องได้นี่ ขอบคุณอาจารย์แม็กกี้ครับกับงานเพลงนี้ครับเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาครับ ได้ดีพี่ดีใจด้วย ดึกดื่นคืนนี้เป็นคืนอายฟัง
โอ้ยไฟงามพี่น้อง
สองเฮาต้องไกลวังวัง โลกนี้ดังอายอยู่คนเดียว
ไฟงามครับไฟงาม
ใกล้วันวิวา เลยมาสั่งน้องอีเขียว เคยรักเป็นกลมเป็นเกลียว แลเลี้ยวดูใคร ต่างนา จากดวงใจของชายจนจน น้องเอ๋ยอย่าได้มองมน ลืมคนจนชีวิตอับปลา ถึงอายรักแท้ต้องยอมแพ้รักแท้พึ่งทา อายไม่เป็นสิ่งกีดขวาง ได้ดีอายแสนดีใจ ไป ได้ดีพบทุ่งเงินทอง เป็นแม่สีเรือนผุดพองอย่าได้นองน้ำตาพระไทย รักเขาสุดแสนเมื่อแฟนน้องนอนเคียงใกล้ หากคิดถึงพี่วันใด จงคิดในใจไว้นอนร่วมเรือน อดีตผ่านมาคิดว่าฝันไป ความช้ำระกำมองไม่ จะตามไปสะกิดคอยเตือน อย่าได้ข่าวมา ว่าสาวนาน้ำตาน้องเปื้อน ถึงแม้กี่ปีกี่เดือน ใจไม่เคลื่อนฟังข่าวเสมอ ขอบคุณแม่ปลางนะครับเพื่อนไม่แต่แต่เขาไปคอมเมนต์อยู่ใน